สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านมื้อนี้ก็มาพ้อกับเกษตรโลกสวยด้วยมือเล่านะครับโดยการปลูกแตงโมบนดาดฟ้าแตงโมพันธุ์จูบิลีนะครับมื้อนี้ก็น่าสิครบเดือนแล้วนะพี่น้องเนาะตั้งแต่ที่ผมเริ่มปลูกมานี่ก็ โดนสมควรแล้ว แล้วก็มื้อนี้สิพาพี่พาน้องขึ้นมาเบิ่งคือเก่าแล้วครับว่าหลังจากที่ใส่น้ำหมักจุลินทรีย์เรืองแสงเข้าไปแล้วครบสี่มื้อนะครับตั้งแต่วัน เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร พุธมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สี่นะครับเนาะมาเบิ่งว่าการเปลี่ยนแปลงของเพิ่นสิเป็นจั่งใดสรุปแล้วเพิ่นบ่บ่ตายเด้อพี่น้องแต่ว่า กลับแข็งแรงดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเฮาอย่างหนึ่งนะครับเนาะไปผมสิพาไปเบิ่งนะครับก่อนผมสิได้ขยาย ไอ้ถุงเพิ่นออกให้ห่างๆกันนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นมีเถามีเครือแล้วหนวดเพิ่นเริ่มเกี่ยวกันแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเชิญมาครับติดตามนำกันครับผม นี่แหละครับพี่น้องผลลัพธ์ที่ได้จากการใส่ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์เรืองแสงนะครับเนาะ ตอนนี้ ก็งามครับยอดอวบดี เมื่อวานนี้ผมก็ได้ขึ้นมาตัด พวกใบพวกไอ้ ยอดที่แตกออกไปนะครับเด้อนี่ครับเห็นบ่ครับอันนี้สิโล่งๆ อันนี้เบิ่งในตำราแล้วเพิ่นบอกว่ามันต้องตัดนะพี่น้องนะ ยอดอวบดีครับ สวยงาม ใบใหญ่นะครับ แต่ มื้อนี้มันก็มีอิหยังมาให้แปลกใจอยู่ครับพี่น้องมันคือจั่งออกดอกผมว่านะครับเนาะมันมันออกดอกเด้พี่น้อง เห็นบ่ครับกล้องอาจสิบ่ชัดนะครับเนาะ ผมว่ามันออกดอกไวไปบ่ผมก็บ่แน่ใจนะครับเพราะว่า ตอนนี้ทุกทุกเขาทุกเครือนี่มีมีตุ่มดอกออกหมดเลยเด้อพี่น้อง นะครับเห็นบ่ครับนี่ตัวนี้ก็ มีตุ่มดอกออกมาแล้ว หรือว่าเฮาสิได้กินบักแตงโมแล้วครับ อันนี้ผมก็ บ่แน่ใจคือว่าดอกชุดแรกเนี่ยสิต้องเฮ็ดจั่งใด นะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นงามอยู่ครับงามใบเขียวหนานะครับ อันนี้คือการที่ผมตัดออกไป เมื่อวานนะครับเด้อผมตัดใบตัดยอดที่เพิ่นแตกโป่งออกมาเหลือแต่เหลือแต่เถาประธานนะครับเนาะ เถาประธานที่เพิ่น เกิดมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยเสานี่ก็ป้องกันไว้บ่ให้ต้นมันโยก เสาพวกนี้ก็ ป้องกันบ่ให้ต้นเพิ่นโยกเพิ่นค่อนหลายนะครับเนาะยันรากเพิ่น บ่แน่น สำหรับการเดินรากของเพิ่นนะครับตอนนี้ โอ้ยอยากให้เห็นนะครับเนาะพี่น้องเนาะมันสิเป็น รากสีขาวเต็มนั่นแหละครับเดินรากใกล้สิเต็มถุงแล้ว อันนี้ก็ถือว่าโชคดีอยู่ <laughs> ก็มาลุ้นกันนะครับว่าสารอาหารในถุงนี่สิเพียงพอบ่เวลาเพิ่นมีลูก ตอนนี้ผมกำลัง คิดหน้าคิดหลังอยู่ว่าผมสิเก็บไว้สองลูกหรือว่าเอาเครือละลูกนะครับนะผู้รู้ท่านใด มีความรู้มีเคยมีประสบการณ์ส่ำนี้ก็ลองบอกหน่อยเด้อครับเด้อว่าต้องเก็บไว้สองลูกหรือว่า เก็บไว้ลูกเดียวพอนะครับ <laughs> เอาละครับ ตอนนี้ผมก็สิได้เริ่มขยายถุงแล้วครับ กระจายออกไปนะครับเนาะ ให้เพิ่นห่างกันจัก ถุงละศอกหนึ่งก็เอานะครับเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวผมขยายถุงกันเด้อครับเด้อ หลังจากกระจาย ถุงออกไปได้ครับ ก็มันก็สิเป็นได้ ความห่างกับประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ครับเนาะ หลังจากที่ผม แยกกระสอบออกมาเนื่องจากว่า ยอด เขาเครือของเพิ่นยาวนะครับเนาะ วัดจากลำต้น จากลำต้นมาถึงนี่ก็ ประมาณ เจ็ดสิบเซนได้แล้วล่ะครับนะครับ จากโคนต้นมายอดปลายก็ประมาณเกือบทุกต้นแล้ว ก็ถือว่าการเจริญเติบโตดีนะครับนะมื้อนี้ อันนี้คือคือขึ้นมารดน้ำช่วงเย็นเด้อครับเด้อมื้อนี้ผมให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยเติมเข้าไปอีกครับ บางคนก็อาจสิสงสัยว่าโอ้คือให้ปุ๋ยหลายแท้ <laughs> เพราะว่ามื้อวันเสาร์นั่นก็ให้สาร น้ำหมักจุลินทรีย์ไปแล้วก็เนื่องจากเป็นห่วงว่า กระสอบเพิ่นดินของเฮามีจำกัดนะครับเนาะย้านสารอาหารบ่เพียงพอ ต่อความต้องการของเพิ่นก็เลยพยายามให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ย หลายแน่กว่าปกตินะครับเนาะ นี่แหละครับ แตงโมของเฮา ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง ดอกก็เริ่มมีมาแล้ว วันนี้ก็สิได้ เบิ่งแล้วครับว่า ผล มันเป็นแบบใดเพราะว่าวิธีการเก็บผล ไว้ตัวใดสมบูรณ์บ่สมบูรณ์เพิ่นก็บอกมาแล้วนะครับเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณนะครับที่สำหรับการติดตามกันมาตลอด สำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ